ผมนะผมชื่อสำราญจินทู ผมมีปัญหาเรื่องไอ้ริดสีดวงครับ ผมเป็นมาประมาณ แปดเก้า ปี จะมีเนื้องอกออกเนื้องอกออกมาภายนอก เวลาขับถ่ายเนี่ยนะ มันจะมีเลือดออกมาเป็นประจำมันมันเจ็บครับ เวลาขับถ่ายเนี่ยมันจะเจ็บครับ มันจะมีเลือดออกมา มีเลือดออกมาทางไอ้เนี่ยทางบอกตรงๆคือว่าทางก้นเนี่ยมันจะมีเลือดออกมา แล้วมันจะเจ็บ ผมขี่มอเตอร์ไซค์อย่างนี้นะ โอ้โหมันเจ็บครับ มันเจ็บมาก เจ็บจนเนี่ยจะ ถามว่าเจ็บไหมเจ็บไหมเจ็บปวดไหมมันก็ปวดอ่ะการเจ็บนี่ไม่ต้องบอกนะว่า รู้เลยว่าเจ็บเป็นมาต้องเป็นเจ็บแปดเก้าปีนี่มันท้อนะครับพี่ท้อท้อมากเลยโอ้โหเมื่อไหร่จะหายนะจะได้ทำงานทำการมีเงินมีทองไว้ให้ ทางครอบครัวได้ใช้บ้างค่าน้ำค่าไฟจิปาถะแล้วครับเคยไปหมอก็แนะนำเขาก็ว่าฉีดยาให้แล้วก็ให้ยาอะไรต่ออะไรมากินกินแล้วมันก็แค่นั้นแหละครับอย่างมากก็ยาแก้ปวดครับผมเห็นโอ้นี่มันยาแก้ปวดเนี่ยทานไปแล้วบางทีก็ง่วงบ้าง ทานไม่ได้มาเพราะเราผมขี่มอเตอร์ไซค์กินยาแล้วง่วงนะมันไม่ได้เรื่องอ่ะมันไม่ถูกกับเรื่องผมซื้อไปทานหนึ่งชุดก็ทานไปเรื่อยๆ ทานไป ปัจจุบันเนี้ย ทั้งไอ้ที่เนื้องอกมามันก็ค่อยๆหดหายไปตอนนี้ผมปกติดีแล้ว เพราะยานี่เขาเป็นยาดีมากผมเคยใช้ยาที่อื่นมาไม่เคยได้ผลเลยแต่ยาตัวนี้ผมผมรับรองเลยว่ายาตัวนี้ดีมากๆเลยครับเป็นยาสมุนไพรดีมากเลยครับ เพราะฉะนั้นผมต้องต้องกินต่อเนื่องนะครับนะมันไม่ใช่ยาวิเศษวิโสต้องกินต่อเนื่อง มันถึงค่อยๆหายไปทีนี้ทีนี้ปัจจุบันนี้ผมเนี่ยหายเป็นปกติแล้วครับผมทำงานสะดวกสบายมากไม่เจ็บไม่ปวดแล้วครับใครถ้าเป็นโรคริดสีดวงนี่นะถ้ามีโอกาส ให้มาครับใช้มาใช้ยาสมุนไพรอยากให้เขามาใช้ดู ทดลองดูว่าจริงไหมของเขาผมยอมรับว่าของเขาดีเพราะผมหายแล้วตอนนี้อาการปกติไม่เจ็บไม่ปวดอะไรแล้วทั้งสิ้นยานี่กินไม่ยากครับ มันเป็นแคปซูล เวลาตอนเข้านอนก็ทานสักเม็ดหนึ่งไปตอนเช้าก็กินอาหารเสร็จแล้วก็ทานอีกเม็ดหนึ่งก็แค่นั้นไม่มีอะไรมากมายอ่ะมันไม่ได้อะไรเลยว่าเป็นแคปซูลกินง่ายที่สุด